ดีครับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนาปู่โคราช วันพุธที่สิบเอ็ดธันวาคมสองห้าหกเจ็ด วันจันทร์ที่เก่าลาวพัฒนามันออกกัน สามตัวบนนะคือสี่ห้าเจ็ดล่างกับห้าสี่ สองตัวบนนี่ก็คือห้าเจ็ด ล่างกับห้าสี่เนาะพี่น้องหาบนหาล่างเนาะพี่น้องเนาะ ปูของปู่โคราชบ่เข่าพี่น้องเข่าตะเลขวิ่งเจ็ดเข่าตัวล่อง จับคู่บ่เข่าปูไปเน้นหกบ่เข่า แต่เลขวิ่งเข้าที่เจ็ดพี่น้องหกกับเจ็ดเข้าที่เจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ มาตามกัน ลาวพัฒนาปู่โคราช แรกนี่สองทุ่มครึ่ง มาดูมาเบิ่งกัน หมุนหมุน เบิ่งเลขธูป เลขธูปจุดเมื่อคืนนี่ หนึ่งสี่แปดพี่น้องจุดธูปเมื่อคืนนี่ได้หนึ่งสี่แปด เอฟ ซี เห็นบ่ นี่นะ จุดธูปเมื่อคืนได้หนึ่งสี่แปด วันพุธที่สิบเอ็ด หกเจ็ด ลาวพัฒนาปู่โคราช วิ่งลูดบนล่าง ห้า หก ปูให้เน้นติดหก ว่าแม่นนั่น หาขีดอยู่อยู่อยู่บ่น้อเนาะ ห้ากับหกปูเน้นหก จับคู่ ห้าศูนย์ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง ห้าสอง หกสอง เจ็ดสอง เก้าคู่ เก้าคู่บนล่างไปกลับ เก้าคู่บนล่างไปกลับได้พี่น้องเด้อ ถ้าเน้นก็เน้นติดหกนั่นล่ะ ตัวเน้น เน้นที่ติดหก เก้าคู่บนล่างไปกลับเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืม กลับตัวด้วย อ่ะพี่น้องเขาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ ลาวพัฒนาปูโคราชเมื่อแรกในสองทุ่มครึ่ง บนล่างนี่ปูให้วิ่งหากับหกเด้อพี่น้องเด้อ เด่นหก ส่วนจับคู่นี่ก็มีอยู่ สามหลักนะพี่น้องหลักหาหลักหกหลักเจ็ดนี่แหละ ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์ ห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ห้าสอง หกสองเจ็ดสองนี่ ส่วนตัวเน้นก็เน้นติดหกนี่แหละพี่น้องเน้นติดหก หกศูนย์หกหนึ่งหกสองนี่แหละ ตัวกันตัวร่องค่ะอย่าลืมนะพี่น้องอย่าปาอย่าถิ่ม ถ้ามักถ้าชอบตัวใดก็ไปพิจารณาเบิ่ง ขันบ่มักเข้ากับพานนะพี่น้องตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะพี่น้อง อ่ะกราบขอบพระคุณปูโคราชหลายๆครับผมขอให้พี่น้องโชคหมานกันสู่ผู้สุขคนมาแรกนี่ รวยๆเฮงๆปังๆกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม